ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้แล้วก็พบกับช่อง RD RIAMOND กันอีกเช่นเคยนะครับผมไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมถึงเปิดคลิปมาแล้วก็เล่นเลยนะครับเพราะว่า วันนี้ผมมาถ่ายคลิป ซ้อม ด่านใหม่ นะครับที่ผมลงไฮไลท์ไป เป็นเบื้องหลัง การเล่น ที่กว่าจะได้ไฮไลท์มาหนึ่งคลิปเนี่ยมันยากขนาดไหน นะครับ ที่ลงแบบเท่ๆตรงทางลัดเมื่อกี้แล้วเล่นแบบดีๆแบบไม่ชนอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ดูว่ามันยากขนาดไหนถึงเราจะเล่นได้ขนาดนั้น ซ้อมยากขนาดไหนซ้อมกี่ชั่วโมงกี่วันกี่ปีกี่เดือนถึงจะเล่นได้ขนาดนั้นนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูกัน คลิปสักชั่วโมงหนึ่งวันนี้อยากเล่น ใครจะดูจบวะนะเห็นไหม เนี่ยตอนนั้นที่ผมซ้อมมันเป็นอย่างนี้บ่อยมากเว้ยคือสไลด์แล้วแบบมันไม่ลงไปแล้วมันก็ไหลอยู่ข้างบนอ่ะ ออกตัวไปCW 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 ไป อีกนะตรงนี้ปึ๊บ ตรงอย่างนี้ดิ นี่เป็นอย่างนี้เลย advance drift ปึ๊บ CW W อ๋อ CW เฉยเลย advance CW W ตันโต CW W ไปตรงนี้แล้วก็นี่ไปอย่างนี้เลย ตรงนี้เลี้ยงบูติดป่าวะติดนะครับแล้วกด ECU อันใหม่ที่มันเพิ่งเข้ามาที่มันเป็นสีแดงนะครับก็ ใครที่ไม่รู้ว่าจะกดตรงไหน ผมว่า ECU ที่มาใหม่มันไม่ค่อยมีประโยชน์อะกดแล้วมันไม่ค่อยเกิดอะไรขึ้น ผมว่า ถ้า น่าจะให้ดีนะครับกดตอนที่เลี้ยงบูทมันจะเพิ่มความเร็วให้ เข้าใจนะ โอ้จนอุ้ย เมื่อกี้จะจบอยู่แล้วมันชน แล้วไอ้ตรงสไลด์ออกตรงนั้นอะที่ก่อนที่จะไปเข้ารอบสองอะ โมโหแล้วเนี่ย กดไม่โดนสักที ไอ้ตรงที่ต้องสไลด์ลงไปตรงที่มันมี ไอ้กล่องไม้บังอยู่อะตรงนั้นก็ยากมากเลยแหละ ซ้อมหนักมากตรงนั้นอะผมซ้อมหนักมากเลยตรงนั้นอะ กว่าจะเล่นได้ตรงนั้นอะคือแบบเล่นยากมาก นี่โอ้ย ทำไมมันไม่ได้สักทีวะ รอยดิฟนี่เต็มพื้นเลยเนี่ย นี่ตรงนี้ปึ๊บ เอาได้เล่นงี้ก็ได้ ทำไมมันแหลกจังวะ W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  เดี๋ยว W W อากาศ ไปอิงแล้วดิ่งไปอิงแล้วดิ่งเลี้ยงบูทไปแล้วกด ECU แล้วก็ตกน้ำ ไม่ดีเลยว่ะ4 นาทีแล้วเนี่ย ทำไมเมื่อกี้ออกตัวหน้าสะบัดวะ นี่หน้าสะบัดปะล่ะ เฮ้ย พุ่งไป แหลกด้วย W W C W W ไม่เอาอะเล่นแบบเมื่อกี้ไม่เอาเลย มาจริงจัง หมดจริงจังแล้ว อ๋อ นั่นแหละเล่นแบบในไฮไลท์ในตัวไม่เต็ม ใช่ปะวะ W W นี่นะตรงนี้ตรงนี้ ถ้ารอบไหนดีเล่นดีปั๊บคือจะจบคลิปเลย เนี่ยมันจะไม่จบเพราะอย่างนี้แหละ มันมีทางโค้งบางนะอู้ย มันมีทางโค้งบางโค้งที่แบบมาหลอกตา นี่โค้งเนี่ยหลอกตา ออกไกลๆเว้ยถึงเราจะไม่โดนหลอก โอ้เลี้ยงบูติดแค่2นี่ครับตรงนี้ก็ยากเหมือนกัน นี่อ่ะตรงนี้ที่ผมบอกยาก ขอให้จบแค่รอบนี้เพราะว่าเกียรติเลยแล้วมันจะหลายรอบเกิน ผมว่ามันจะหลายรอบเกินมันจะนานเกิน ตรงนี้อย่าพลาดนะขอร้อง จะออกไกลๆเลย <laughs> กลัวพลาด W W W นี่อย่างนี้เลย ยังบูทติดแค่อันเดียว นี่นะครับที่ตัดสิน ได้จบคลิปแล้วเย้ ก็คลิปนี้นะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้ผมด้วยนะครับผมก็ อยากให้ทำคลิป อะไรเกมอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมก็ สวัสดีครับบ๊ายบายเจอคลิปต่อไปนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายกดดีไป